โอ ม มาสมัครตัวแทน Barbieswing กับ แอ๊ฟเปิ้ล wz 845 มากันทั่วประเทศ เป็นแม่ค้าใจดี ขายได้ทุกที่ ไม่ต้องมีเงินทุน โอม จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทอง ให้ขายของหมดร้าน อย่าให้ต้องคิดหนัก มีคนซื้อนานๆ ผูกมัดใจชาวบ้าน ให้ใช้โลชั่น Barbieswing ทั่วไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบลูกค้าใจดี แล้วอย่าได้หนีไปไหน ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ สาวใดได้ใช้ แล้วขอจงให้กลับมา โอม มัวเป่าคาถามหาอะไร สินค้าหมดสต็อกแล้วไง รีบสั่งใหม่ให้ไว เดี๋ยวจะได้ไม่ต้อง รอกันนานๆ มาเถิดนะคุณลูกค้า จะได้เลิกเป่า คาถา มากันนะครับ มาสมัครเป็นตัวแทนของผลิตภัณฑ์ Barbieswing นะครับ มีทั้งโลชั่น คอลลาเจน แล้วก็สบู่ สมัครกับ แอปเปิล ปนัสยาปทุมวันนะครับ รหัส wz 8 สี่ ห้า มากันไวๆนะครับ ขอบคุณครับ